สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้รัฐบาลมีสะเทือนแน่ รัฐบาลคงอยู่ได้ไม่เกินปีนี้ รองศาสตราจารย์โกวิท วงศ์สุรวัฒน์ ฝากถึงผู้ใหญ่ที่ยังไปคุกคามเด็ก หันมาสู่โลกทวิตเตอร์เสียบ้าง ผมคิดว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ในตำแหน่งได้ไม่น่าเกินปีนี้ แม้ในใจผมจะแช่งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผมมั่นใจว่าไม่น่าจะรอด คนคงจะทนต่อไปไม่ไหวแล้ว แล้วก็คงจะต้องมีการแก้รัฐธรรมนูญ รองศาสตราจารย์โกวิท วงศ์สุรวัฒน์ นักวิชาการรัฐศาสตร์ ฟันธงสถานการณ์การเมือง โดยรองศาสตราจารย์โกวิทได้เล่าว่าตั้งแต่เกิดมา อยู่ในยุคของรัฐประหารโดยตลอด ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ก็มีต่อเนื่องมา ในช่วงที่ผมเติบโตเวลาเรียนหนังสือ ด้วยความที่ผมเป็นคนต่างจังหวัด อย่างยุคนั้นมีกรณีเขาพระวิหารก็ถูกเกณฑ์ออกมาเดินขบวนแล้วก็รู้สึกว่าเมื่อก่อนนี้เราถูกอำนาจเผด็จการ ชักจูงชักใยอยู่ตลอดเวลา ด้วยการจำกัดข้อมูลข่าวสารต่างๆ รวมทั้งมีสงครามจิตวิทยา ซึ่งกำลังเฟื่องฟูอยู่ในยุคนั้น หลังสงครามโลกครั้งที่สองทำให้ปิดบังข้อมูลข่าวสาร สร้าง hate speech มากมายได้ผล ผมก็เติบโตมายุคสงครามเย็น แล้วก็มีรัฐประหารบ่อยครั้งมาก แม้แต่ในช่วงเหตุการณ์ หก ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ผมเป็นอาจารย์ที่สอนหนังสืออยู่ ผมทั้งตกใจและเศร้าสลดใจ กับเหตุการณ์ในยุคนั้น โดยรัฐบาลเผด็จการควบคุมได้ทั้งโทรทัศน์ วิทยุ หนังสือพิมพ์ คุมชนิดที่เรียกว่าสั่งปิดได้ตลอด แล้วเราก็ได้ยินข่าวสารในทางเดียวมาตลอด แต่ด้วยความที่ผมเป็นอาจารย์ รับข้อมูลข่าวสารจากต่างประเทศอยู่สม่ำเสมอ ในยุคนั้น พอมีข้อมูลอะไรจากภายนอกประเทศ ก็ถูกโต้แย้งทันทีว่า คนนอกจะมารู้ดีกว่าคนในได้อย่างไร การบิดเบือนข่าวของเราจึงทำให้รัฐประหารเป็นที่ชื่นชม เราก็เห็นว่า สิบเก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หรือหนล่าสุด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีคนเอาพวงมาลัยไปให้ทหาร มีการถ่ายรูปอะไรต่างๆ ราวกับมีมหกรรม ดีอกดีใจ ทั้งๆที่มันน่าแปลกใจ ยุคพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เรามีม็อบมือถือ ผมยังคิดว่าครั้งนั้นควรจะเป็นครั้งสุดท้าย ก็ไม่น่าเชื่อว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีอีก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผมเองแทบจะหมดกำลังใจ แต่กระนั้น สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี้เหมือนกับมีเครื่องกระตุ้นหัวใจ ไฟฟ้าเข้ามากระตุ้นให้เราได้เริ่มเห็นคนรุ่นใหม่ที่ได้แสดงศักยภาพขึ้นมาได้มากถึงขนาดนี้ ได้ฟังได้ยิน และได้เห็นนักเรียนระดับชั้นมัธยม โชว์หนังสือของอาจารย์ ธงชัยวินิจจกูล รวมถึงหนังสืออีกหลายเล่ม ที่เราเคยได้อ่าน แล้วคิดว่าคงไม่มีใครได้อ่าน แต่ยุคนี้มีถึงขนาดอ่านออกเสียงเป็นหนังสือเสียงลงอยู่ใน YouTube แล้ว เขาอ่านให้ฟังกันเลย ผมเองก็รู้สึกเหมือนจะถูกกระตุ้นด้วยเครื่องกระตุ้นไฟฟ้า รู้สึกมีกำลังใจ มีพลังขึ้นมาอย่างกระทันหันว่า เรามีความหวังที่จะได้เห็นประชาธิปไตย คงจะกลับคืนมาได้แล้ว ด้วยฝีมือของคนรุ่นใหม่ มีคนชอบมาถามผมว่ามีอะไรจะฝากถึงคนรุ่นใหม่หรือไม่ ผมเองก็ตอบซ้ำแล้วซ้ำอีกหลายครั้ง ผมไม่มีอะไรจะฝาก เขาทำดีแล้ว แต่ที่ต้องฝากคือ ต้องฝากถึงคนรุ่นผมเอง ที่ยังงง ถูกล้างสมองหลงเชื่อว่าเป็นสลิ่มอยู่ ผมว่ามันเต็มทีแล้ว จากประสบการณ์ของผมเวลาห้วงนี้ พอได้ยินข่าวการรัฐประหารที่หนาหูยิ่งขึ้น ผมก็นึกถึงเหตุการณ์ที่ต่างประเทศเช่นที่สหภาพโซเวียตในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ก็มีทหารออกมาทำรัฐประหารเอารถถังเครื่องบินออกมา แต่ว่าประชาชนออกมาต่อสู้เพียงแค่สองวันเท่านั้นก็ไปไม่รอด และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลังจากประเทศเรายึดอำนาจไปแล้วสองปี ก็มีเหตุทหารกองทัพตุรกีออกมายึดอำนาจอีกสองวัน พังเพราะประชาชนออกมาต่อสู้ คนที่เขายังคิดถึงเรื่องรัฐประหารหรืออยากจะทำอยู่ในปีนี้ พอศนี้มันน่าสังเวช มันตกยุคแล้วไม่รู้จะพูดว่าอย่างไร ปัจจุบันข้อมูลข่าวสารโซเชียลมีเดียของเรา มันไปถึงไหนกันแล้ว จะมามัวงมอะไรกันอยู่ เป็นประเภทคนที่เต็มใจจะตาบอดอยู่ตลอดเวลาหรืออย่างไร ผมก็แปลกใจ สังเวช คงจะต้องปล่อยให้เป็นอาหารเต่า และอาหารปลาต่อไป แล้วก็อยากจะแนะนำให้ไปตรวจสมองซะหน่อย พูดถึงการคุยเรื่องการเมืองภายในครอบครัวที่หลายครอบครัวในไทย มีการตัดความสัมพันธ์ ตัดค่าขนม หรือขัดขวางการแสดงออกของบุตรหลานนั้น มองจากมุมประสบการณ์ตัวเองที่เคยเรียนที่สหรัฐอเมริกาสองหน ตอนอายุ สิบเก้า ครั้งหนึ่ง และตอนอายุ ห้าสิบสอง อีกครั้งหนึ่ง มองว่าเป็นเรื่องปกติที่สังคมประชาธิปไตย ไม่ต้องมองแค่พ่อแม่กับลูก เอาแค่ความคิดของสามีกับภรรยา ต่างคนต่างไป ต่างความเชื่อว่าจะเอาใครหรือไม่เอาใคร ในการเลือกตั้งแต่ละครั้ง แต่เมืองไทยเราในระยะที่ผ่านมา พยายามที่จะต้องให้ลูก ผู้อ่อนอาวุโสหรือคนที่เด็กกว่า ต้องก้มพนมกร ทำตามอย่างที่ผู้ใหญ่ต้องการ ผมคิดว่ามันคนละเรื่องกันแล้ว และผมถือว่าเป็นเรื่องปกตินะ ต่างคนต่างความคิดกันได้ ไม่จำเป็นจะต้องว่าอะไรก็ว่าตามกัน การที่ว่าอะไรก็ว่าตามกัน มันเป็นเรื่องของเผด็จการ ผมเห็นว่าความแตกต่างระหว่างครอบครัวพ่อแม่กับลูกๆ ซึ่งเรากับทางตะวันตกมันแตกต่างกันอย่างชัดเจน ของบ้านเรา เรามักจะมีพ่อแม่ที่อยากเลี้ยงลูกอย่างที่คิดว่าเขาเป็นเด็ก และอยากจะให้เป็นไปอย่างที่ตัวเองอยากจะเป็น แต่ตัวเองไม่มีปัญญาจะเป็น เลยพยายามที่จะให้ลูกไปเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ทำอะไรต่อมีอะไรต่างๆ ผมรู้สึกว่ามันไม่แฟร์ ไม่เป็นธรรมเพราะว่าแต่ละคนก็ต่างกัน เพราะฉะนั้นเรื่องของความคิดความอ่านต้องเคารพซึ่งกันและกัน คำที่ว่าอาบน้ำร้อนมาก่อน ผ่านโลกมาเยอะ ผมบอกว่ามันเปลี่ยนแล้ว โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว ไอ้คำว่าฉันอาบน้ำร้อนมาก่อน คุณเคยเล่นโทรศัพท์มือถือมาก่อนเด็กเขาหรือเปล่า ก็ตามเขาทีหลัง โลกมันเปลี่ยนไปเยอะแยะ ตั้งแต่มีเทคโนโลยีเข้ามา มันคนละเรื่องกันกับการที่จะเอาคำว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนมาใช้ มันเป็นการยิ่งแสดงให้เห็นว่าความคิดคุณเชย เชยอย่างมากมาย เชยแบบมโหฬาร พูดแบบนี้ผมคิดว่าน่าสงสารมากกว่า อย่างผมกับจอห์นวินยูลูกชาย ก็มักจะนัดกันกินข้าวกันในวันเสาร์อาทิตย์ เราก็คุยกันเหมือนกันที่โต๊ะอาหาร บนโต๊ะอาหารเราก็มีแผนที่โลกอยู่ เวลาเราจะพูดหรือถกเถียงอะไรกัน ก็เอาเหตุผล เอาหลักฐานมาคุยกัน เราไม่ได้พูดกันลอยๆ ก็ต้องมีหลักฐานข้อมูลมารองรับ เราทำกันมาแบบนี้ก็เพราะผมสอนหนังสือ แต่พอลูกโตขึ้น เราก็ต้องเป็นผู้ฟัง ก็คุยกันแลกเปลี่ยนกัน สิ่งสำคัญที่สุด เราจะต้องมีข้อมูลและมีเหตุผลกัน สุดท้ายนี้ผมอยากฝากไปถึงผู้ใหญ่หลายๆคน ที่ปิดประตูปิดโอกาสให้เด็ก ได้แสดงออกความคิดเห็น ผมอยากจะบอกว่าลองเล่น ทวิตเตอร์ ดูบ้าง ผมว่าพวกคุณน่าจะเปลี่ยนอะไรได้เยอะเลย แล้วก็เลิกได้แล้ว ไลน์กลุ่มส่งสวัสดี ส่งข้อมูลอะไรตลกๆ ไม่ได้เรื่องราว ลองไปเล่น ทวิตเตอร์ ดูซะหน่อย ผมแนะนำแค่นี้ก็คิดว่าคงจะพูดกันรู้เรื่องกับเด็กมากขึ้นเยอะ ตัวผมเองตอนมาเล่น ทวิตเตอร์ จอห์นวินยูก็เป็นคนเข้ามาจัดการสมัครให้ผม เมื่อปีที่แล้ว ผมเข้ามาโลกของ ทวิตเตอร์ และผมก็หูตากว้างไกลไปเยอะกว่าเดิมเยอะมากๆ ผมก็อยากจะบอกว่าให้คนอีกหลายคนลองเล่น ทวิตเตอร์ ดูหน่อย เป็นคำแนะนำจากใจจริง ของผมถึงผู้ใหญ่หลายๆคนเลย งานนี้จวกยับ ผู้บริหารธรรมศาสตร์ ปมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สั่งเข้ม ห้ามอานนท์ รุ้งเพนกวิน ขึ้นเวที หก ตุลา อ้างไม่สบายใจ โดยเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายกฤษดาง นุจรัตน์ ทนายความสิทธิมนุษยชน ในฐานะกรรมการ จัดงานครบรอบ สี่สิบสี่ ปี หก ตุลา ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กโดยได้ระบุว่า มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ไม่อนุญาตให้อานนท์นำพา ทนายความ นายพริชชีวารักษ์ หรือเพนกวิน แกนนำสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยหรือสนทและนางสาว ปนัสยา สิทธิจิรวัฒนกุลหรือรุ้ง แกนนำแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ร่วมงานเสวนาความว่า ผมมีเรื่องน่าเสียใจ เกี่ยวกับงานครบรอบ สี่สิบสี่ ปี หก ตุลา ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งจัดขึ้นที่ธรรมศาสตร์ ท่าพระจันทร์ ในช่วงนี้แจ้งให้ทราบ เมื่อวานนี้ผมได้รับแจ้งว่าผู้บริหารธรรมศาสตร์ ไม่อนุญาตให้น้องเพนกวิน น้องรุ้ง ซึ่งเป็นนักศึกษาธรรมศาสตร์และทนายอานนท์ ซึ่งเป็นทนายความสิทธิมนุษยชน มาร่วมเสวนาในงานนี้ บนเวทีหอประชุมศรีบูรพา ตามกำหนดที่มีคณะกรรมการได้เตรียมไว้ ผู้บริหารธรรมศาสตร์ให้เหตุผลสั้นๆว่าไม่สบายใจ โดยไม่อธิบายอะไร แถมยังสั่งว่าหากไม่ตัดทั้งสามคนนี้ออก จะไม่ยอมให้มีการแสดงบนเวทีทั้งหมดในงานนี้ ผมต้องขอโทษต่อประชาชน และสื่อมวลชนทั้งไทย และต่างประเทศทุกสาขาที่เคยแจ้งว่าเพนกวิน รุ้งและทนายอานนท์จะมาแสดงความคิดเห็นในหัวข้อ หก ตุลาในทัศนะของคนรุ่นใหม่ และการเมืองไทย ในมุมมองของเยาวชน ผมเสียใจที่จะแจ้งให้ทราบว่า เราจะไม่ได้ฟังคนทั้งสามพูดอีกแล้วในธรรมศาสตร์ ข้อความต่อไปนี้ ผมนายกฤษดางนุจรัตน์ กรรมการจัดงานปีนี้ที่ธรรมศาสตร์แต่งตั้ง ขอรับผิดชอบในความเห็นที่จะแสดงต่อไป เป็นอีกครั้งที่ทำให้เราเข้าใจทัศนะ มุมมอง ความขี้ขลาด หรือความกล้าหาญของผู้บริหาร เราจัดงานรำลึก หก ตุลา ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ทุกปี เพราะเราเชื่อมั่นว่าวีรชนคนหนุ่มสาวที่เสียสละชีวิตไปในเหตุการณ์ครั้งนั้นอุทิศร่างกายของตนเพื่อสิทธิเสรีภาพและประชาธิปไตย ฆาตกรผู้ก่ออาชญากรรมต่อพวกเขาก็เพียงเพราะเขามีความคิดที่แตกต่างออกไปจากพวกมันเท่านั้น ที่สำคัญเราจัดงาน หก ตุลา ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เพราะเราเรียกร้องให้สังคมไทยในปัจจุบัน รับฟังความเห็นที่แตกต่างกันมิใช่หรือ ไม่ว่าน้องทั้งสามจะมีความคิดเห็นอย่างไร ทำไมเราไม่รับฟังเขา หรือคุณกลัวที่จะฟังในสิ่งที่เขาพูด ถ้าในทางกลับกันในงานนี้เชิญ แก้วสรรอติโพ หรือวรงค์เดชกิจวิกรม มาพูดในงานนี้ ผมเชื่อมั่นว่าผู้บริหารคงมีความสบายใจกระมัง ท่านผู้ประสาทการมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมือง อาจารย์ปรีดีพนมยงค์ เมื่อคราวก่อการปฏิวัติ ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ก็มีความเห็นพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินใช่ไหม ในเวลานั้นท่านก็มีอายุเพียง สามสิบ ปีเศษ การตั้งธรรมศาสตร์ก็เพื่อเป็นหลักคุ้มครองเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของราษฎรทั่วไป ใช่หรือไม่ การสั่งห้ามน้องทั้งสามมาพูดในงาน หก ตุลาปีนี้ เป็นสิ่งที่ผมไม่มีทางจะรับได้ แม้ผู้บริหารอาจจะดีใจที่สามารถทำตามคำสั่งของนายได้ แต่ประวัติศาสตร์ได้จารึกไว้แล้วว่า ในวันเวลานี้ท่านได้ทำอะไรไป ท่านไม่อาจลบมันออกจากส่วนหนึ่งของงานรำลึก หก ตุลาปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ได้ ถ้าเปรียบก็เป็นเหมือนท็อปบูทที่เหยียบย่ำไปบนร่างกายของวีรชน หก ตุลาในวันนั้น เรื่องในวันนี้ช่างประจวบเหมาะกับกรณีที่โรงเรียนอนุบาลเอกชนดัง มีครูเอาถุงขยะดำครอบหัวน้องนักเรียน เพื่อสั่งสอนให้กลัว และเชื่อในสิ่งที่ครูสั่ง ผมนึกไม่ถึงว่าในวันที่เราจัดครบรอบ สี่สิบสี่ ปี หก ตุลาปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ผู้บริหารธรรมศาสตร์ยังวิ่งไล่เอาถุงขยะดำครอบหัวนักศึกษาอยู่ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ผมเป็นอีกคนหนึ่งที่เห็นว่าผู้บริหารธรรมศาสตร์หลังๆเริ่มเปลี่ยนไปมาก ถ้าผู้บริหารขี้ขลาดขนาดนั้นก็ไม่ควรจะได้รับเกียรติจากประชาชนค่ะ สังเวชกับแนวคิดจากมหาลัยที่มีชื่อด้านต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย วันนี้บุคคลเพียงไม่กี่คนทำให้เป็นขี้ข้าเผด็จการ ขี้ขลาดไม่กล้ายอมรับฟังความเห็นของคนรุ่นใหม่ ไม่ให้พูดในงานซึ่งจำกัดคนหรือถ่ายทอดผ่านไลฟ์ก็ดูอีกจำนวนหนึ่ง งั้นก็ลงถนนพูดได้ยินกันทั้งประเทศแน่ เสรีภาพมีทุกตารางนิ้วในธรรมศาสตร์ทำไม อธิการบดีถึงใจปลาซิวแบบนี้ วิสัยทัศน์คับแคบไม่สมกับตำแหน่งลาออกเถอะ อย่าอยู่เลย เปิดทางให้คนที่กล้ามากกว่าคุณเข้ามาทำงานจะดีกว่า รู้จักคำว่า สปิริต ไหม ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสด และมาได้ชวนสุดสัปดาห์ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ